เลี้ยง ลูกหลานคิดทอดอยู่ จากนี้ โอ้ ทนเมพน เมยมันโอ้ย คนบ่มีมันโอ ต่อกัน อีกแล้ว ให้ไป ขึ้นสวรรค์เมืองแก้ว อันกองบุญลูกหลาน โส โอ้ย พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ไม่เข็นพอแล้วเทศนา หากพอลุงมีป่าอีกลูกเมาดังเลน เคยทำกรรมแนวใดจงอโหสิให้ ให้มา เอาบุญกระทิงขึ้นอันฟอง คุณใจมันกันยาสนคุณโอทองเมกองกันเมืองนู้นฟังเลว อย่าลืมลาย เห็นพวกเจ้านี่ที่ตายลูกยังจำเจอได้ เขา ตั้งแต่หลัง สาธุ จังหวัดที่ปะทนเจ้า หูทิพตาใส กันได้ยินเสียงอาตมากาวานนกอื่น จนไปเอินไปเอินเอาวิญญาณคุณยายมันกันยาสน พอท้องเมพองกันเมืองนู้นมา ที่อยู่กับฟ้าเล่เอกยงไฟได้ สิอยู่เหนืออยู่ใต้เก็บให้หาสวนลูกหลานขอเชิญชวนมา รับส่วนกองบุญมหากฐินและบุญอุปสมบทบุญอุทิศให้ดอกมันนี้ ทั้งนี้ มีพระเทศเลบนกองบุญนั้นตั้ง อยู่บน อันทรงน้อม อันหนึ่งฟ้า เป็นบอนเรานั้นลังเดิ บุญเอ่ยสา โย
สาธุ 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 ดังแสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็สมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ
อาบันนี้เอาไข่เทศไข่ท่ามออกมาอีแม่ เออเอาไข่เทศไข่ท่ามออกมาสิได้พระว่ากล่าวคำถวาย เออเอาออกมาเอาออกมา อีโบ จะได้ออกมาดู จ้ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางคณะเจ้าภาพของเฮา แต่ผู้ใดอยากติดตามกับเสียงธรรมโกสัมพีเด้อบ่ว่าสิเป็น Facebook TikTok YouTube แต่พิมพ์เข้าไปโหลด เสียงธรรมโกสัมพีอาจับไว้จับไว้จับไว้จ้ะ จับไว้เลย
ได้ได้ได้ ตั้งแต่นี้ก็ได้ครับ ก่อนเราวันกัน